หม้อกำลังคั่วปลาครับพี่น้องแม่มันสิงกำลังดังไฟวัยรุ่นให้ได้ขึ้นมาอยู่
ทอดปลาพี่น้อง น่าสิแม่นย่างนะบ่าวปุ๋ย
อ๋อ ตัวนี้ใช้กันมาเลย เอาแกตาออกนี่ตำหุ้งอยู่
โอ้เป็นไปแก้ว
ลงไปแล้วครับเออส่วนสี่โตครับมื้อนี้หอยล่างเรียบร้อยครับเบ้ยจากหอยดำเป็นหอยขาวพี่น้องเอ้ยบาดนี้
โอ้ย มันแซ่บจังหยังนี่แหม่
เออหอยกี่ของปอนมันก้อนหินตกลงจากภูเขาพี่น้องคุณ เอ้ยในการนะพี่น้อง
พี่น้อง สิบาท
ไว้ขาดเด้อ
เจ๊
ว่าไปกินข้าวง่ายติวัยรุ่น
สวัสดีครับวัยรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับ
ห่วย
ว่าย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 
ร้านหาหมองมันติ
เสียนเที่ยวพื้นที่นี่ก่อนเก็บตกปลาก็ได้ประมาณสิบกว่าตัวอยู่เด้ปลาดุกพวกมีแต่ปลาดุกปลานี่ใส่
ปลาหยังคือ
พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้เลยว่ามัน
ใส่เก็บตัวก่อน นี่บ่
พูดเอาลงเลยกระสั่งหมดเลยหมู่นึงหมู่นี่เฮ็ดกินเอาไว้แล้วอยู่พุ่นละ
บ่ เฮ็ดให้กินคือวัยรุ่น
มีแต่กูเป่า คืออยากกินนั่นนั่นวะ
ว่า
คืออยากกินได้อัน แกงปลาดุกหน้ามันมีปลาดุกหน้าอยู่ สองตัวถึงสามตัวดอกก็หมูอีกสองตัวหนึ่งอยู่นี่แกงใส่เส้นร้อนกินอยู่ ห่อสองห่อเนี่ยซั่นเด้
อืม
แล้วก็มันแม่นมีเนี่ยเดียวเดียวอยู่บ่พอน้อยเอาให้มาอยู่อยู่หั่นก็มี กับต้มหอย
ว่าไงว่าแกงปลาดุกไส้ร่อน
แม่น
กับอันเนื้อแดดเดียว
เนี่ยเดียวเดียว
ต้มหอยกินกับตำหุ่ง
แม่น
อ่า
จัดการเลยเด้อกัน
โอเคโอเค มาเด้อมันนั่นเป็นโรคกันสิโตกเด้อยังแดด
ไปไป บ่ คันฮ้อนแน่ลงอาบน้ำ
โอ้
เก็บเชียงมือน้ำแล้วก็ทำความสะอาดนี่เฮ็ดนี่จักหน่อยกัน
อ๋อ
ฮ้อนอยู่
ปุ่นวัยรุ่นเก็บตกพะนะพี่น้อง
แต่อันตัวหนึ่งที่ประมาณโลครึ่งอยู่ดอกปลาดุก
ปัดโทษ
ไปรุ่นเล่ไปไว้พูนนั่น
นั่น
ห่มมัน
นั่นตีซุ่มซักปลา
ห่มยุ่ง อันซุ่มนั่นมากันไว้อันตอนสูบน้ำแล้วฉิงเงียมันมาเข้าไหมแต่ปานนั้นก็กลัวสิแล้วจะว่าลืมข้าว
อืม
ก็ลงไว้โอ่ง บักใหญ่ๆนั่น ตัวหนึ่งก็มูตัวเถิกมันสองตัวเลยดอก
มันสิบ่เต้นตำโอ่งแตกหมดติ
คือว่าอยู่แล้วโลกกลัวแต่ว่าหมู่หนึงเอาไว้ในกระสัง
อัน หญ้าอ้อเหยาะไอ้แหน่นี่สิเอาขึ้นนคู่ติแม่นบ่นี่ที่กองไว้
คือสิบ่ไหวดอกสิรถไถเขาแล้วย่ำ
โอ้
ย่ำนั่นมันแห้งสิรถไถเขาตูดขึ้นน้ำคู่แท่น้ำหยังไว้
พอได้เป็นฝุ่น
แม่นคันเขาบ่มาก็สิเบาปุ๋ยละ
อ่า นะ
เฮ็ดให้
ฮึ
ไปไปได้กินถ่ายเด้อเดี๋ยวสินี่เฮ็ดนี่ข้าวกัน
ปะปะ
เดี๋ยวสิอั่น เก็บตกส่วนส่วนรอนี่จักหน่อยแล้วก็สิขึ้นไปดอก
เอาครับพ่อปักสองโลติ
เก็บ แม่นนะเที่ยวพร้อมสองโล
ไปโรงเรียนปะ เดี๋ยวน้องกินข้าวบ้านนี่
ตื่นงูตัวเพิ่นมีงูดังแหกับงูป่า
ฮึ งงงแง
รวยๆอยู่
ไปโรงเรียน เนี่ย
ไปไป ก็ลองเบิ่งกันนะเที่ยนั่นก็ จังว่าล่ะคันบ่นั่นก็ย่างเอาก็ได้ปลาดุกกันนะเที่ยนั่นแต่ว่าคิดว่ามันแกงใส่ร่อนก็แซ่บบักหอยเฮาก็หลายอยู่เด้
อ่ะลองเบิ่งขันเนาะ
ไปไปพากันเฮ็ดถ่ายเลยเด้อเดี๋ยวไปนำกด
ดังไป เต้านี่ติเขาสิเฮ็ดหยัง จ้าแม่น้องวันตีนี้สารบ้านดงน้อยจ้าฮ้อนหลาย
ฮ้อนแห้งวัยรุ่นท่านขึ้นมาอยู่เอาผู้รุ่นว่าดังไฟนี่ล่ะพะนะนี่
เอ้า
งาตู้บ่ได้มาเด้
อ๋อ
เปลี่ยนคนดังแทน
ญาตุเล่า สิไปอั่นทำ ทาตามื้ออื่นแล้วบัดนี้บ่อยากให้
สิถึกแสงแดดพะนั้นแล้วว่ะ
บ่อยากให้ถูกแสงแดด
เอามาเสียเสียบเราหยาดบ่ได้ผ้า
มันสิอักเสบก่อน
นี่เราเตรียมไว้ทาน
เทิงแดดเทิงลม
โอ้มื้อนี้ถือว่าแดดคักอีหลีพี่น้องเอ้ยจะว่าปวดหัวตุบๆแดดแห้ง
แดด แดดก็แดด แดดแห้งคักสี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
เอ้ ยจะมาแดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย
ถ้าลางหม้องสี่สิบ แต่คนเฮามัน
แต่ว่าวินมองมอง
มันแต่สี่บ่เกินสี่สิบองศาเด้ในร่างกายเรา
พุ่นแล้วเป็นจะออกแสงแวบๆอยู่
คันเกินนั้นมัน มันสิช็อกมันสิเป็นฮีทสโตรกแหม
อืม
ถ้าเทียผู้ใดเป็นก็ เฮ็ดให้มันให้ให้ให้ต้นโตเย็นซะก่อนเพิ่นว่า
บ่
แม่นเอาจับจุ่มน้ำแข็งซะก่อน
ถอดเสื้อผ้า ถอดเสื้อผ้าหมดทันแล้ว
ถอดออกหมดแล้วสิตายมา
เอ้ย ไม่ได้ห่วง
บ่ได้ว่าหยังเด้บ่ได้
ห่วงหยังเรียนบ่
ห่วงหยังทั้งสิ้นแหล้ว
เนาะเอาจริงเถอะ
แม่น คือยามออกลูกเลยปุ้ยบ่อยากอายเด้หมอ
ไง
ยามดีๆอยู่อยากอายอยู่เด้
เก็บมาบ่หอดสูงบ่หอดปานบ่
บ่ บ่เอาหยังจากทั้งทั้งสิ้น ติดไหม ทำยา
ตัวนี้
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
อสมกำลังคั่วปลาครับพี่น้องแม่สีกำลังดังไฟวัยรุ่นท่านได้ขึ้นมาอยู่
คั่วปลาพี่น้อง นาสิแม่นย่างนะบ้าปุ๋ย
อ๋อย่างขาย่าง
เราสั่งไว้ตอนนั้น
มีเมนูอย่างแน่มื้อนี้
ย่างปลาดุกเราก็สิต้มหอยตำบักหุ่ง
ครับ หมกแดงตัวนี้แล้วการ
เราก็ทอดเนื้อแห้ง
ทอดเนื้อ
แม่นแดดเดียวแดดเดียวพอหน่อยซอยเดิม
พอหน่อยซอยเดิมบ่ อ่าพี่น้องเลย
หลายอย่างอยู่มื้อนี้พี่น้อง เอา
นี่ต้มหอยครับ ต้มหอยจะกินกับตำหุ่งพอนะ เออผมพี่น้องเลยหอยไงครับพี่น้อง
กับตำบักหุ่ง
อ่าพี่สิมักปลาครับย่างปลาพอนะ
โอ้
พี่พี่น้องเลย
เอา
ปลาดุก
โรตีเขามีบ่
รสดีบอกแม่ซีน้ำมาทีละ
เอาปลาโรตีไม่ยาเนี่ย
อืมเอาปลา
<laughs>
พี่น้องครับมักปลาครับรสดีลงไป
โรตีจ้ะ
มาลงไปแล้วครับ
ซื้อย่างซื้อแนวสิบ้าปุ๋ย
ตามด้วยเกลือครับพี่น้อง
ว่ามันเกลือได้นี่ผงนัว
เกลือ ชูรสดิ
แมน
เอาว่าใส่แต่ถังอาบน้ำกันว่า
ใส่ซื้อย่างซื้อแนว
มาคักมักเน่มันผงชูรสนี่แหละ เกลือครับนี่ละเกลือแหลกเกลือคายครับพี่น้อง
เกลือจ้ะ เกลือลงไป ให้มันครบสุอย่าง
ฝาขาวครับลงไป
ลงไป อย่างละเล็กละน้อยก็พอละบ้าปุ๋ย
นะ สะสมความเข้มไปน้ำมันเนาะ
แมน <laughs> เป็นส่วนสุอย่าง
ตัวเล็กใช้กันมาเลย
คนเข้ากันจักหน่อยเอาไว้จะข้าว
ไปเก็บปลาน้ำไผ่รุ่นเดี๋ยวโอ้ยสาปลากับไปน้ำเลยนี่
โอ้
โอน หันหน้ามากันนะ
เจ็บปะ
โอน
นี่ล่ะ
นั่งเบิ่งปลาอยู่ในถ้วยเก็บบ่ได้ คือว่าสิบ่ออกมาไม่อยู่ตัว
จ้าหวัดดีจ้าอดบ่ได้
แดดอ่อนแล้ว
อ่อนมันอ่อนแน่หรอ
แดดอ่อนแล้วเลยมาได้
โอ้
อ่อนแน่แล้ว
กันแดด แก่แก่อย่าออก
ถึงมันนั่นเซาลมแหมว่าหันมันลมแรงบ่ปุ้ย
อืม ต้องใส่แว่นตาออกมาตัวไม่ตัว
หาบ่เห็น
เอาคือบ่ผ่ามาตามาหรอกคัน
อันที่เฮาอั่นไปอั่นตึกปลาบ้านหัวฝายแหมอันนั่นล่ะอัน
โอ้
หาบ่เห็นบัด
นั้นล่ะ
แว่นนั่นบ่ใส่เข้าไปแล้วคือเจเมืองนอกกันบ่
อันนั้นล่ะนั่นล่ะ
บ่เว้าถือแกนั่นล่ะนั่นล่ะเพิ่นนะ
หาบ่ทันเห็นอยู่
เดี๋ยวก็เห็นดอก
อ้าวเดี๋ยวก็เห็น
คือแม่นไปรุ่นเอาไปใส่ตัดหญ้าซั่นเด้
เนี่ยเราอยากเป็นนั่น
ตู้แล้วโหลดเราบ่ทันมา
เออ
อันเนี้ย
เห็นแตะกนกับ
อ่ะกำลังเสียบไม้ครับพี่น้อง
เจ็บไหม
อันมั่นใจบ่มีตัวมาเนี่ย
มันจะอยู่ผู้ใดล่ะต้มบักหอยนั่น
ฮะ มั่นใจ
ไป
อัน
<laughs> สุกไปซั่นน่ะ
อันข่อยถามเนี่ยเพิ่นใส่เสียอันไล่นี่บ่เฮ้ยใจ
เราเฝ้าเนาะ
โอ้เป้า
แน่ เว้ยเว้าน้ำมูเสยใส่เสียบ่ถึกทางพี่น้องเอ้ยเอาเราฝากพี่น้องเอ้ย เราหาผ่ามาตาไว้แล้วว่าถึกแสงแดดบ่ได้เห็นจังเห็นหูมาหอดข่อยก็ยังว่าอยู่ หาทางนี้ต้มบักหอยครับพี่น้อง
เริ่มบอกไว้ไฟเยอะจัง
อืม
นั่น
ดูกำลังสุกพี่น้องเอ้ยต้มหอยเอาแนวมาคนเนี่ยเอาสิ
ไปรุ่นได้ไหมหากระหาเนี่ย
สีตัวเล็กตัวเล็ก เราเก็บตกแล้วได้บักหลายตัวเนี่ย
อ๋อ
เราว่าได้ตัวหนึ่งมันสิโลกว่าพุ่นติเราว่าแม่นบ่
เราจนเขียน
ปลาดุกเด้
ปลาดุก
ไปส่อง
มันสิ
เอาลือ
เงาจักบาทกัน
โตซ้ำเจ้าได้มื้อนั้นเด้
พุ่นแล้ว
หลายคัก
พี่น้องวานข่อยได้ซ้ำนี่ข่อยฟอดสามรอบเพิ่นจักจับเอาพุ่นนั้นแล้วว่า
มันนี่ได้หลายคักมาปุ๋ยบ่ตัวละซ้ำนั่น
อืม พุ่นแล้ว
เต็ม
อ่า
คุ้มค่าเอา
จังน้อยก็ไปลุยในสา
เฮ็ดให้ทางใดแถมใหม่
เอาพุ่นแหม่ถ้าข่อยแหลมให้พุ่นแหม่
ติทางใดแหลมทางใดบ่แหลมนะพี่น้องมันก็แหลมทั้งสองทางนี่แม่นบ่
ทางไหนเหลี่ยมเหลี่ยมทั้งสองทางเอาทางใดก็ได้
อันนี้รับใจมักตามใจชอบเลยนะทั้ง
เอาทางใดก็ได้
เอ้ยไปแหลมจังใดจัง
สองทาง ลงไปเลย เอาพอมันตายปลาดุกไม่เสียปากพี่น้องเลย
เดี๋ยวทางแห้งเด้อทางแทงทั้งหน้าทั้งหลังข่อยบ่สู้เด้
อืมสอดฟัดทางนั้นเด้อเหยียดไหลงามบ่ก็คือ
มันเหลี่ยมทั้ง
หาคนบ่หอยจักหน่อยครับพี่น้องทางพี่ สูตรนี้แบบบ่ต้องแกะหัวเอาว่างใช้ว่างมาเจียกินไผกินมาโลดมันยังได้รสชาติตัว
แกตา
เนี่ยพี่น้องเอ้ย มาแกะตาออกมีหุ่งกินตำหุ่งเลย
เอาอันไปแกะออกกัน
ปลาบักหอย
คั่นออกดีบ่
โอเค
ปลาบักหอย
ก็แล้วแต่สิมัก
ป้าปุ๋ยว่าสิกินเป็นหน่วย
เป็นหน่วยมันสิได้ตำใส่บักหอยติเออตำบักใส่บักฮง
มาตามแล้วกินกับรถแล้วกินกับรถเปียง
ติมันเป็นตาเอาตา
ป้าปุ๋ย
ลงไปแล้วครับเออฝนสี่โตครับมื้อนี้
เสียบครับป้าปุ๋ย
มีแต่ใส่พอดีเลยมื้อนี้โอ
บ่ใส่ใหญ่มื้อนี้ใส่ใหญ่ก็ได้หลายอยู่
้
ใส่พอดีคำ
อืมโอ้
แม่น มื้อนั้นใส่ใหญ่มัน
ตาเลียลอกๆแล้วลุง
เอาไว้ถ้าหนึ่งใส่ใหญ่น่ะ
ห่วย
ใส่น้อยปิ้ง
ก้อยใส่บักม่วงสิบ่คักปานหยังติ
เอา มักหม้องใดก็เฮ็ดเลยป้าปุ๋ย
ย่างดีๆซะแล้วเบ้อฝักมุนๆยำบักม่วงใส่คั่นใส่กันมันโอ้ยข้าวคั่วหัวหอมใส่สิบ่คักปานหยังติ
อืม มื้อรุ่นจังเฮ็ด คักเป็นหยังดอกพี่น้อง
นะพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆติ
เอาสิแกะตาออกบ่ได้เฮ็ดจังใดนี่
มัน
หอยเชอรี่เนาะ
ติ
อ่าเหรอ
หมดหมดคือเปรียบเทียบแล้วเสียง
ว่ามันสิกินยามนั้นมัน มันสิ บ่บาย
อ๋อ
ยามสิกินแหม
ฮะแกะกะแกะอืมจิ
งาน
สัวใส่ตำบักหุ่ง
เดี๋ยวมันยังหัวขาวๆอยู่ให้มันสุกอีกจังหน่อย มัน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 อ้าอยู่แต่ว่ามันหังอัน
หอยอ่ะ เป็นไงหอยอ่ะ
ปากมันอ้าออกแล้ว
เจ๊
แม่น
อยากเห็นหอยอ่ะสันดิ
นั่นน่ะเบิ่งติล่ะ
พี่น้องเฮ็ดซีวีเอ้ยไม่ตะยานแต่หอยไหม หอยอ่ะ
ดีดี
เอาไปได้หอยอ่ะหมดไป
หมดแล้วเด้
เอาเมื่อกับโปร่งโปร่งโปร่งมาหอย
มีแต่หอยมีแต่หัวใหญ่ๆงามๆเต็มผู้รูพี่ลี่
อืม อ่ะ ไปพี่น้อง
เฮ้ย
ไป เอาตาออกครับ
เดี๋ยวป้าว่า
ทางนี้คือหอมหัวอยู่
ทางนี้ก็ใกล้แล้วพี่น้อง
เอาสี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ดูนะโอ้ยเป็นตาแซ่บครับบ่าวปุ๋ย
เนื้อแน่นๆครับปลาดุกเล่าเล่าว่าบ่ค่อยได้เอาหัวอาหารให้มันกินเนี่ยกินธรรมชาติ
กินผัก
กินผักบุ้งกินหญ้ากินขี้ตมไปสั่นละพี่น้องธรรมชาติของปลา
กินหญ้ากินนั่นไป แม่น ธรรมชาติ
อ่าให้มันคนก็กินสีงัวซอยจูไปสั่นละ ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เอ้ยจัดการแล้วพี่น้อง
สุกแล้วพี่น้องอุ้ยหอมครับ
โอ้ เอ้ยปิดไปว่างอยู่เอ็นหน้าบขสแต่นี่ไหม
อืม ไม่ละยี่สิบบาท
ไว้ขาขึ้น
ติ
แม่นเอา มามานี่ครับพี่น้อง หมูเดียวครับพี่น้องพอหน่อยซอยเดิมเด้อพี่น้องปูนเสียงมีตู่แก้โกกะออกมาแล้วครับ
โอ้ติแก่ละโอ้วานได้เนื้อ
อัน
น้องแกะออกจากกันหัว
นี่เด้ นี่เด้อุดอุดนั่นบ่
หมูอุดๆดิ
แม่นบ่
แกะ
อันนี้สินะ
เนื้ออันหึ่มเนื้อหึ่หมูนี่
หมูหมูหมู
หมูหมู
นั่นอุดอุดโตอ้วน
โอ้ อันหมูนี่
นี่เด้นี่เด้
อ้วนนั่น ตัวอ้วนอ้วนอุดอุด
นี่เด้หมูอัน
เออ
หมูพ่อน้อย หมูแดด
หมู
แดดเดียว
เดียว
โอ้
พี่น้องแดดเดียวอีหลีนี่
ข้าข้าฟ้าอุดๆอยู่เนาะเฮ้อ
อันสองแดดสิแห้งกรอบเลย
แม่นแดดที่สองอันอีตะเวนขึ้นฟ้าเขาห่มเพราะว่า
เออ
ครับ
มามานี่
เอา ผู้ใดอยากกินหมูแดดเดียวของพ่อน้อยซอยเดินเอ็นซอยเดิมพี่น้องเอ้ยทักเข้าไปได้เด้อพี่น้องเด้อ
เอาสิมาทอดพี่น้อง
กับข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้
ห่วย
โอ้ย
กินเหรียญถึงดีเด้กับเกียมก็ได้พร้อมมีตู้
นะอ่า โอ้ยกับแกล้มก็ได้คือกันนั่นล่ะ
โอ้ได้หลายอยู่ตัวนี้ไหม
นะ นะ
ได้หลายแล้ว
นั่นแหละ
เอา
เต็มถาดหนึ่งเลยสองอันน่ะ
คุณแล้วคุ้มค่าคุ้มราคาคุณว่า
อืม
เอาวันนี้ครับหมูแดดเดียวของพ่อน้อยซอยเดิมครับทอดทอดหอมหอมหัวนี่ เอา
เอาบัดนี้
เนี่ยน้องไก่โชว์ฝีมือครับมื้อนี้ลองเบิ่งครับ
อืม
ที่ใหม่เฮ้ยที่เป็นตาเสียบอยู่กับผู้ทอดแล้วมื้อนี้
หมูแดดเดียว เอ้ยอยู่กับผู้มักตัวเนาะ
เนี่ยเอาหันทอดใหม่ก็อยู่กับผู้มาคือเก่าติ
<laughs> อยู่กับผู้มัก
รอสักครู่รอสักครู่ครับน้ำมันฮ้อนกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ผู้มักเสีย
ถือว่าสองแพ็คถือว่าได้หลายครับพี่น้องนี่
หลายคักเต็มถาดพี่น้อง
ว่านะ อ๋อซี้นหมูซี้นงัวถามไอ้ตู้เบิ่งเปียงหมูอุดๆแล้วว่า
หมู
เอาแสดงอืม
หมูเห็นแต่รูปหมูอยู่หั่น
แม่มันมันสิมีรูปหมูอยู่เนี่ย
กัน กันนั้นงัวมันสิเป็นรูปหยังรูปงัวติฮะพอน้อย
ลูกงัวทอนแล้ว อืม
บ่ทันได้เห็นน่ะรูปงัวอยู่เห็นแต่รูปหมู
เอา
นี่มีรูปหมู
มันรุ่นเอางัวมาลองเลยนะ <laughs> พอน้อย
เนี่ย ลูกงัวผู้บูเลยติ
เนื้อแห้ง เนื้อแห้งมาลองเลย
อันที่เฮ็ดเนื้อแดดเดียวก็อย่าลืมตับติดมานำไปเด้อพอหน่อย
เครื่องในนำเลยเด้อติ
แม่นอ่ะน้ำมันกำลังเดือดครับ ก็จะเบิ่งหมูแดดเดียวครับหอยล่างเรียบร้อยครับเบ้ยจากหอยดำเป็นหอยขาวพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย
ขาวจนพูน
โอน
มันไม่มีอะไรเสีย
เสียงน้ำมันกำลังจีเดียดครับทางนั้นปอกเล็กปอกเล็กปอกเล็กขึ้นมาแล้วเออหอยกรอบๆครับไม่นองน้ำแข็งมานี่
กดออ บ่แต่บ่นอกก็ออบอออกรอบ
กรอบ
โอ้ย พี่น้องสีปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กขึ้นมาแล้วครับ
เกียดเฮาบ่ค่อยอันปกติ
จัดธรรมชาติลงไป
อืมบ่ธรรมชาติปานใดอ่ะ
อืม
อืม
เป็นเกียดฟืนเนาะพี่น้อง
เกียดฟืน <laughs> เครื่องลม
อ่าลมแห้งกับกายหมอกายกระทะล่ม
อืม
ลงไปครับหมูแดดเดียวครับพี่น้องพอหน่อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อ
ยั่ว ลงไป
อ่าผู้ใดอยากได้ไปอยู่ไปกินกระทักเบิ้งให้เพจพอหน่อยซอยเดิมครับ
ไฟอ่อนๆเพิ่นว่า แต่ว่าเฮาเร่งจัดก็ได้ดอกพี่น้องค่อยๆตามธรรมชาติเฮานี่ล่ะ
ลงไป อืม อันนี้หมูแดดเดียวหันเบิ้งง่ายๆมีตัวว่าหมูอุดๆแล้วว่า
มีตัวหมู
เออ
อืม
เอา
เป็นนะจ๊ะ
อ่ะมาไม่เลี้ยงหุ้ยแล้วพี่น้องเอ้ยเออหอมไม่ห่วยครับอยู่
เป็นตาแซ่บบ่ปลาปุ๋ยบัดนี้เอ้
ใส่ลมมาได้เลยพี่น้องเอ้ยกินใจหูดังครับ
ยพี่น้องเอ้ยน้องเนี่ย พูดน่ะเหลืองอีหุยอยู่
โอ
พูดน่ะ
้
ปาดเอากรอบๆอืม
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
โอ้ไฟเฮาแก๊สเฮานี่
ร่วมมือคนแล้วอืม
นั่นเด้อพี่น้อง คือว่าเร่ง <laughs> เร่ง ผ่อนบ่ได้เร่งบ่ได้แบบ
เอา
เอาเอาบัดนี้เอาซะเถอะพี่น้องเอาซะเถอะ
ปล่อยจานแล้ว บับ
อือ
พี่น้อง บับเอาโอ้หอมพี่น้องเลย
อิ่มแล้วติ
อืม เอาเบิ่งจิ้มลงมาตอนเขากิน
<laughs> เป็นหยังล่ะ
ใครเอ้ยฮะ
หือ
บับอืม
โอ้ ยพี่น้อง
คักปัญญังที่ได้ใส่ระบาด
เป็นตาแซ่บคักปานหยังบัดนี้
ชิมย่ำ
เอาชิมที่นี่บัดนี้มาชิมนำก
โอั
น้
พี่น้องเอ้ย
อือ
ป๊าดมันเป็นตาแซ่บไว้เถอะพี่น้อง
เอาลงไปไหม
จั่ว
เดี๋ยวมันหุยมันตรวจตรวจอยู่
ตาแซ่บคักเอ้ยฝาดที่สองเด้อโอ้
น้องเอ้ย ฝาดสองปาดฝาดสองงามคัก
ยเป็นตาแซ่บคัก อืม งามคักพี่น้อง
ปาด ข้าวฮ้อนๆบัดนี้มื้อ
หุย
จัดไป
ตำบักหุ่ง
มึงแน่พี่น้องป
มี
ตำบักหุ่ง
าดมาเป็นตาแซ่บคักแท้
เผ็ด
<laughs> อ๋อ
สู้รสครับ บัวบะลงไป ลงไป
พออยู่นะ
พอ
พอก่อนใช่ไหม
แมนเอาเติม
ใส่น้ำตาลบ่นี่
ลงไป
สูตรเจ้า ใส่น้ำตาลจักหน่อยอยู่บ่
นิดหนึ่ง
เออใส่ไป
ใส่แล้ว
ติ
เกลือตัวนี้
<laughs>
<laughs> ปลาครับ
ซ้ำใส่
เอิญ
<laughs> ซ้ำอันนั้น
ปลาแดก
อิหยังก็ลาบใส่
ผงเอ้ยสับใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลแซ่บคือเก่าแหล้วนะ
ใส่คือเก่าครับ
อันนี้ปลาแดกพอหน่อยจ้ะ ซีอิ๊วขาวบ่ใส่
บ่โอ้ย
โว้ยนอนละเวิดละเวิดเด้บ่าวปุ๋ยนี่
พี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งสิได้ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วเฮา
เอ้ย
เอาไว้นี่
ตาหน่ายแท้
เอาไว้นี่ตำมาอย่างเดียวเราใส่มาตรง
ไอ้ปุ้ยสัวใส่เอาบักหอยสัวใส่แหน่เด้อ
โอ้สิ
บักหอยแซ่บแซ่บกรอบดีแม่มันสิไปย่องจนว่า จากดำๆขาวหมด
ใส่บักหุ่งเขาทีนี่
แม่นนั่นล่ะเส้นบักหุ่ง
บึบลงไป
เอาเลยเอาหมดเลย
หมดเล่นวะ
แม่นมันเสียหิวแล้วเดี๋ยวนี้
ใส่หัวจานน้ำมัน
บ่
เอา
นัวบัดนี้พี่น้อง โอ้ย ครกเป็นตาขวม <laughs>
คิดว่าสิบ่พอปลาแดกเด้เบิ่งแต่สีสันก็รู้จักแล้ว
ติ อืม เอานี่ใส่นำแหน่
เออเดี๋ยวปลาแดกใส่จักหน่อยก่อน
อืม
คิดว่าสิบ่พอแท้
เอาหอยใส่เลย
หอย
แม่นใส่หมดเลย
มาเล่นบ่
แม่น
เอาปาดบ่ถ้า
บ่ต้องปาดดอกเอาไปลงไป มันกรอบดีมันแซ่บจั่งหยังนี่แหม นั่นหัวหนึ่ง
หอย
เอ๊
อืม
พลอยดีบ่ไอ้ปุ้ย
อืมเปรี้ยวอืมหอม
ป๊าดเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ซิมเบิ่งบัดนี้
มาพี่น้องชิมจดอื้อฮือ
อืมนั่นล่ะเฮ้ย <laughs> หือน้ำลายแตก
น้ำเอาไว้ใส่น้ำอิ่มละติ
เป็นไดเทวดาองค์เก่ามาได้บ่
อื้อฮือ
อิ่มน้ำ
อิหยัง ขาดหยัง
โอ้
โอ๊ย
มาแล้ว
ลีลาเว้ยว่ากว่าสิบอกรสชาติได้
โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้องมันบ่พอได้มันกรอบหอมตำบักหุ่งหัวหอยยำกรุบๆสิเลยพี่น้อง
เอาใส่ถาดเก่าเรานี่ล่ะ
แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ยเออหัวหอยกิ้งลงก่อนว่าก้อนหินตกลงจากภูเขาพู้นน้องพู้นอื้อฮือเอาให้ชิมอีกแหน่เพียงให้มาแซ่บคักแซ่บแน่
เอาละ
เด้อเริ่มโคกก็ได้
แม่นหยังคือว่าจั่งซั้น
เอาไปตากแดดบ่
อันเอาไปตากแดด
ขันน้ำมนต์ติ
เอาไปตากแดดเอาน้ำมันทาๆเอาน้ำมันเทลงไปใส่ดอกเลยอั่นพอมันโดดแดดร้อนๆก็เลยอั่น
เจ้าถามว่ามันขันน้ำมนต์
เอาเทไข่ใส่แล้ว
อื
ไปตีแรงมันเลยแตกว่าสิเฮ็ดไข่ดาว
ม โอ
เป็นเสยวะเนาะ
้ มันก็สี่สิบเอ็ดองศามันก็โอเคอยู่
เออถือว่าผ่านอยู่เดะเนาะ
<laughs> ถือว่าผ่านทอดไข่สุก
อืม โอ้ถ้าเบิ่งโลดนี่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดไข่ดาวสุก
แบบโอ้สุดยอดอีหลีแต่ว่าวัยรุ่นเนี่ยเทน้ำมันใส่ไปหลายหน่อยหนึ่งธรรมดาเขาว่า
แม่น
ว่าเขาขี้เกียจแหม
เอาไปตากแดดดิ
แม่นเอาไปตากแดด
ไปเงินแม่มันกินหน่อยยังคือกระทามาหยังขันน้ำมนต์อีกหน่อย
<laughs> เอาว่าของดีเนาะก็ว่าแม่นเฮ็ดน้ำมนต์ <laughs> กำลังกำลังสิไปเบิ่งอันเลขหั้นเดะ
ของดี บ่บ่ดีดอกพี่น้องว่ามันร้อน ของแท้บ่เอา
ของแท้ไปอันนี้เราอุ่นแม่นบ่ย่า
มาอุ่นไม่กินร้อน
อุ่นอุ่นจักหน่อยก่อนพี่น้อง
ก่อนหมู่ เอาเจ้าไป
เอาเอาให้มันสุกสุกเด้อบัดนี้
บ่ตาม ที่เขาเจ้าเว้าให้ฟังน่ะว่าเอาน้ำมันทาๆแล้วมันได้โอกาสได้มันร้อนๆแล้ว
อุณหภูมิ
อุณหภูมิมันร้อนแล้ว
อุณหภูมิมันได้
เทลงเลยบ่
ให้น้ำมันมันเดือดก่อนให้น้ำมันร้อนก่อน
บ่ได้ร้อนเด้เอาแบบถ้า
จังทุบลง
ถ้าทาแหมทาไว้แล้วก็ไปตากแดดไว้ ทาน้ำมันให้มันร้อนๆไว้อัน
ป๊าดพี่น้องมาเด้อกินตำบักหุ่งนำกันเบิ่งแหน่
หัวหอยสักลากอยู่
เว้ยตั้งเพียปิ้งปลาเป็นตาแซ่บคักมันจวดๆทอดหมูแดดเดียวพอหน่อยซอยเดิมเอาแม่ปุ้ยเอาซิมบัดนี้เว้ยเป็นตาแซ่บคัก
มาพี่น้องมา หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวกับตำบักหุ่ง
แดดที่สองกำลังอิตาเวนกำลังขึ้น
ฟ้าวเก็บไว้
เราก็เข้าหุงก่อน
มันสิบ่เป็นแดดเดียว
อื้อหื
มันสิกลายเป็นสองแดด
อ ผู้ได้ตำบักหุ่งมันก็คักขึ้นเนี่ยครับ
บ่แล้วติ
เนี่ยสำรองอาปากนั่นเหมือน
แม่มึง
อื้อหื
โอ้
อ
ยเสียหลายตัว
เทวดาองค์เก่า
เป็นไง
ครับ
อืม
ข่อยได้ถึง
มาเด้อจ้ะ
มาได้
บักหอยหน่วยงาม
ไหว
กินข้าวกับปิ้งปลาดุกแม่มันแต่ตัวงาม
แต่ก็ แต่ว่าคันเว้าแล้ว
เอาแมวถินปันไป
บางเที่ยอั่น
เอาเอาไว้หันละญาถึงอยู่
ได้ถึงอยู่
เอายายบ่
บางเที่ยความรู้เราบางเที่ยความรู้เราก็งงอยู่เดะ
ยาย ยายผู้ใดโตไปไหม
เพราะว่า ผู้ใดเนาะว่าอั่นคันยามเดือนหงายบักหอยมันสิบ่เต็มบักหอยหยังก็บ่เต็มหั้นนะ แต่ว่าคันเดือนมืดมานี่มันสิเต็มเต็มหมดสวนบักหอย
แม่น
ทุกหอย
แม่น ส่วนเอาเลี้ยงหอย
อืม อืม
เสีย
หมื่นมาเต็มหมด
อืม
เลี้ยงไงบ่เต็มจักอัน
อืม
คนชำนาญเนาะ
แม่นเลี้ยงหอยมาถามเลย
หืม
หอยกีบกี้เห็นบ่ยาม
ยาไปลอยเอาอยู่อั่น
ยามมันสักเกเรเด้อ
อืม
สาตะกบแหม
อิหยัง
บักหอย เอามาปล่อยไว้
อืม
เป็นไง
เผื่อคักแพเนี่ย
ส้มบัก แกครับส้มบักไข่ผำ
เงยเป็นไง
มันหัวมันไง
มันหน่วยเป็นไง
เอิ้นมาหอยใต้เห็นบ่
อืม
แต่ว่าหัวเต็มดีเลยเพื่อน
บัดนี้
มันเดือนมืดเดือนหงายคือเก่านั่นล่ะ
เต็มกับ
แม่น
บัดนี้ยาไปเอามาผสมกันแล้ว
อ๋อ
เอาหอยหน่วยใหญ่หอยจากซี่นะ ซื้อน้ำเพิ่นมาห้าสิบบาท
นี่หันจะมีผสมกันอยู่หันหลายทั้งใหญ่ทั้งหน่อย
อืมยามาเทศให้มันผสมกันให้มันเป็นพันธุ์ใหญ่
ออกมาส้มบักทันไข่อยู่เด้
อืม
เดี๋ยวไปแต่เสียบอีก ยังไม่ไปหาอีก <laughs> เสียบเมา
แล้วพอข่อยมือลงไปสามันตำตึบโลดนี่มันมาหอยผสมพันธุ์กันที่มันหัวใหญ่เนาะคือ
ไอ้ตำหอย ฮึบ่แล้วติ
อืม อืมกรอบกรอบ
หมูก็แซ่บ
บอกก็บอกอื้อ หมูแดดเดียวกินแต่ปีกไก่ปีกกวนสองปีสามปียังสูตรเก่าคือเก่าเนาะแซ่บคือว่า
นี่ล่ะ
สุดยอด
อัน
เขาเอิ้นว่ารสชาติยังคงเดิม
อืม
คันน้องมะลิบ่เกิดเลยสิบ่ได้กินนะเฮา
อืม
เอา
เขาเห็ด
อย่าว่ากัน
ผู้เขาเห็ดแนวให้นึง
น้องมะลิ
กินหน่อยไปหน่อย
นัวพอดีพอดีแหม
ค่ะน้องมะลิอยู่เลยบ่ได้เฮ็ด
อืม
อืม
เคยน้อยนำมาเล็กมาขันใจ
ใส่ชุดอาบน้ำเอาเป่าอยู่
เนาะ
อย่าว่าเอา
ไม่คุยยิ้มคุยคุยคุย
อยู่ในกะละมังแหม เฮ้ย
อันสิว่าผู้พวกปานนั้นเนาะอย่าว่า
อืม
หัวแอกแอกแอก
ก็สิเอา อันนั้นขึ้นได้คัน คันมันแห้งแล้วมันดึงออกบ่ได้ไหมมันสิติดดินมันสิ
รถไถ รถไถตำขึ้นรถ
ดินเนี่ย โอ้ มันเสียหน้าดินได้เบา
หมอส่วนต้องหัวหยาไหมของกองไหม
โอ้ ต้นใดใครอยู่ล่ะโอ้หมู่นั่นแม่นอยู่
อืมลูกกวางไว้เอาไอ้เงี้ยมา
มันเป็นสันตัวมันยกขึ้นเลย
แซ่บทุกแนวเนาะ
วามคักอยู่แล้ว หิวๆซะ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อิสานบ้านดงน้อยพร้อมเบ้าปุ๋ยจุพักครับ บายนี้มื้อนี้พรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไป